คุณเคยประสบปัญหาแบบนี้ไหมฟาร์มแล้วก็ตายอยู่นั่นแหละนะครับเวลไม่ตันสักทีผมมีตัวช่วยให้คุณ นี่เลย REXIZ SHOP ร้านรับฟาร์ม map BloxFruits และ kinglegacy และที่สำคัญทางร้านยังมีไก่ตันมาขายอีกด้วย ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น และทางร้านก็ยังมีบริการกดผลและบริการกด game pass map ต่างๆอีกด้วย เช่น Anime Fighter BloxFruits kinglegacy และ All Star Tower Defense นั่นเอง ถ้าผู้ใดสนใจเนี่ยลิงก์อยู่ข้างล่างนี้เลยนะครับ เฮ้ย map นี้ไม่มีใคร พี วี พี กับเราเลยหรือไงวันนี้ไปดูที่คาเฟ่ดีกว่ามีคนอยู่หรือเปล่า เอ๊ะนั่นมันใครวะเฮ้ยนายนายหนึ่งหนึ่งกับเราเปล่าถ้าชนะเราให้โยรู้เลยนะ
ผมสู้ไม่ได้ครับ ผมไม่มีของขอของหน่อยได้ไหมครับ
นั่นไม่ใช่ปัญหาเลยถ้านายไม่มีของนะนะเรามีร้านดีๆมาแนะนำนะนายจะได้เทพๆนี่เลยLAWA BUX นายสามารถเติม Robux ผ่าน วี ไอ พี Server เริ่มต้นด้วยที่ สิบเจ็ด บาทเท่านั้น ไม่ใช่แค่นี้แต่ว่านายเนี่ยยังสามารถ gift item หรือว่ากดผลต่างๆได้เลย อย่างเช่น BloxFruits kinglegacy All Star Tower Defense และ Anime Fighter นั่นเอง
งั้นผมขอตัวไปเติมก่อนนะครับ
เอาละครับวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Cheese Escape Horror <laughs> น่ากลัวมากเลย โอเค วิธีการเล่นเกมนี้เล่นยังไงไม่รู้เหมือนกันนะครับ
ตรงเนี้ย
อะไรนี่คืออะไร
กดตรงนี้
ชีส ชีส
ให้ครบสามครั้ง
อ๋อ โอเคกดให้ครบสามสิบ คือเราต้องตามหาให้ครบสามสิบอันใช่ไหม
ไม่ อันนี้คือกดเพื่อไปประตู
เอาเอา เอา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 
ไอ้เนี่ยพี่ผมแต่งตัวเป็นแมวไง หนูกลัวแมว
อ๋อขอให้มันกลัวจริงๆเด้อ
เอาพี่ <laughs> มันปิดประตูแล้วข้างหลังไอ้มันกลัว
ไอ้นี่คือ safe zone โอ้อย่างนี้ก็ easy ดิ อ๋อ ถ้าแบบวิ่งเข้าในนี้ก็ทันใช่ปะโอเค
เฮ้ยเฮ้ยพี่เฮ้ย
โอ้โหตัวตัวเหี้ยอะไรวะนั่นน่ะ
อย่าโทรเมื่อกี้
มันหนูจริงเหรอ นั่นมันหนูอ่ะหนูพันไหน อันนี้คืออะไร ยี่สิบแปด Robux ซื้อหนูหนูหนูพิษ อ๋อ เฮ้ย ชีสพิษ
เนี่ยพี่บอกแล้วมันกลัวผมเห็นไหม
เฮ้ยมันมาแล้ว
ว่าคำคำมีคำมี
มันมาแล้วมันมาแล้ว
อ้อมไปไม่ได้
คำมีคำมีคำมี
เย่
โอ้เสียงอะไรวะ
เจแดง
เฮ้ย
หนูไงพี่
นี่
อะไร
เสียงอะไรวะ
เสียงหนู
เสียงหนูอ่ะนี่เป็นผู้หญิงเหรอทำไมต้องแทนตัวเองว่าหนูเลยวะ
ไอ้ผมวิ่งไปหา
เออน่ะไอพี่
ทางไหนพี่ชาย
เจะชีสเจะชีสเจะชีสเฮ้ยเฮ้ยรอดดิเฮ้ยเฮ้ย
มันอยู่ไกล เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอพี่
เฮ้ยเสียง
พี่ วิ่ง
นี่ตามมานี่ นี่คำมีคำมี
เตรียมตัวพี่อยู่ไหน
ไม่รู้อ่ะพี่กำลังหากุญแจสีแดงอยู่
ไอ้เหี้ย
พี่อยู่ตรงไอ้กุญแจแดงอ่ะ
โอเคโอเคเดี๋ยวไปหาปะปะก้น
เออ
โอ้โอ้โอ้ตกใจหมดเลย
เออ
มาถึง
โอ้นี่มันพี่โอ้ยพี่ชีพมันเจ็บ
คำมี
ยินเสียงมันมา
เฮ้ย เฮ้ยทำไมเข้ามา safe zone ได้อ่ะ
โอ้ไอ้ยัง
โอ้ยเป็นไปไกลกว่านี้พี่พี่โอ้มันไม่ได้ออกมาจากโซน
โอ้พักหายใจก่อน
เอ้ยโอเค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 
โปร
ชีสมันเก็บได้ที
เอามา
อ๋อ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 
ละคนพี่
ไกล
อ้อมเถอะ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 เชื่อพี่เราอ้อมไปเถอะ
ไม่กลัวละ เอ้ยมันต้องเก็บเก้าอันว่ะพี่
มันก็เยอะ มันเก็บทีละคนเหรอพี่ใช่มันเก็บทีละคน
โอ้โหเอ้ยวะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ยัง
เฮ้ยเอาเอาเน่เอา
เฮ้ยเอ้าตาย ติดติด safe zone ตาย
เอาตัว ขาดต่อหน้าเลย โอ้ยไปไกลๆดี โก้ร่อนไปทางอื่นดิโก้
ผมก็อยู่ทาง safe zone นี่แหละผมกำลังรอมันอยู่เนี่ย
ผมชอบเลยหนูบ้า
เฮ้ยมันมาหาแต่พี่ว่ะ
มามาแล้วพี่ชายไปไหน
เสียมัน กำลังไปทางอื่นพี่ตอนเนี้ยผมไม่อยู่ไหน
เอาว่าหนู
โอ้โอ้โอ้โน
เฮ้ยพี่ ไปอีกแล้วพี่ไปแล้วบันไดหาพี่แล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
พี่รอไปเดี๋ยวผม
เฮ้ย เฮ้ย เอออือกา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 ก
เจอสองอันละ
เออมันอยู่คนเดียวอะเนี่ยโซโล่
ไม่อยากเป็นอาหาร
จืดพี่มาเอ้ยผมเจอชีสอีกแล้ว
เออเออเออ
เฮ้ย เฮ้ยอย่าครับพี่
ตัวอะไรไม่รู้ อะไรพี่
แตก โอ้ jump scare กังกังไม่น่ากลัวเลย
อยู่คนเดียว
พี่เจชีส
เจอชีละ
ได้สองอันละ
เนี่ยชีสอีกอันนึง
หากุญแจห้องหาห้องสีเขียวหน่อยพี่
ได้สองอันแล้ว
หาห้องสีเขียวให้ผมหน่อย
อ๋อมันเก็บใครเก็บมันพี่
เออเก็บใครเก็บมันเกมโคตรน่าเกลียดเลย
กุญแจสีหาห้องที่มันมีกุญแจสีเขียวให้หน่อย
แต่พอออกไปได้ยินเสียงหนู
เฮ้ยนี่ไงพี่เจอกุญแจสีเขียว
ใช่
เฮ้ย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 กูโดนไอ้เหี้ยเอ้าโดนหลอดหลอดโอ้
โอ้โหเสียงหวยหวน เฮ้ยเจอชีสเจอชีส
เอาเข้ามาปุ๊บมันเป็นคุณมันเป็นอะไรเนี่ยเอาพี่
เจอกุญแจสีเจอห้องสีฟ้ากุญแจสีฟ้า
ชิบหายผมเจอห้องลับด้วย
พี่ปีนขึ้นมาตรงกุญแจสีเขียวอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่
ผมเจอ มันจะมีทางลงไปอยู่พี่ ขึ้นขึ้นขึ้นไปข้างบนเลยปีนขึ้นมาเลย แล้วก็ลงไป
ยังไม่ได้จุก
โอเคโอเคต้องลงใช่ปะคือต้องลงโอ้เน่เน่
จุก จุก ไอ้พี่กุญแจสีเขียวอยู่นี่
เสียบแล้ว
เร็วพี่มันมา
พี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้ว
เอาผมไปไม่
ของใครของมันเหรอ
ใช่ของใครของมัน
โอเค
ต้องให้ผมไปเอากุญแจ
สวย
แจอยู่ไหนวะ
สวยงามโอ้โก้ฮัลโหล baby ทำไมมันเป็นมุมมองนี้ล่ะ
จุก
ใช่พี่มันเป็นมันบังคับให้เป็น
จุก
เลขอะไรโก้
มุมมองนี้
พี่กุญแจอยู่ไหน
เลขอะไร
ผมเรามั่วๆเนี่ยมันสาม
ทางหัวไม่ใช่ทางเลี้ยวเลี้ยว
สามแปดสี่สองอ่ะลองดูดิ
อะไรนะ เออน่าใช่ ใช่ใช่ใช่สามแปดสี่สอง
โอ้โดนไล่อยู่คนเดียวสุดยอดเลย
มันมันมันจะขึ้นอยู่ตรงนี้ถาวรเลยพี่
เอาเอาเปิดเฉยเลยเอา ละบายนี่ลาก่อนบ๊ายบาย
มามา ไม่รอไม่รอนี่เหรอ
ไม่เกี่ยวพี่
ลาก่อนนี่
เอาพี่ชีดอยู่ข้างหน้า
ขอให้โชคดี
พี่
นับตั้งแต่นี้ ต้องไม่งอนเงียน
จุก จุก
มันจะมีตัวอะไรมาโผล่ตรงนี้ปะวะ
จุกมาสเตอร์คิง
มันจะมีอะไร jump scare ปะวะโก้
<laughs> ไม่มีเหรอพี่
ไม่เชื่อ
พี่กุญแจสีเขียวอยู่ไหน
กุญแจเขียวอยู่ฝั่งนึงเนี่ยต้องไปออกอีกฝั่งนึงแล้วก็ตรงไปเลี้ยวขวาพ
โอ้
ผมี่เจอทาง
กลับไปไม่ได้พี่น่าจะกลับได้อยู่เพราะตอนนี้เจอกุญแจสีแดงแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่กลับไปหา
โอ้ดูดิทิ้งผมไว้กับหนู
อ้าว
เออเนี่ยอยู่กับน้องหนูเออ
โง่ๆตัว
เอาพี่เอาพี่ไปไหนวะ
หยิบกุญแจสีแดงเพื่อประตกลงมาเลยนี่
ผมอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียวให้ชินก็
ไม่เกียร์ว่ะ
กุญแจสีเขียวอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะอีกฝั่งหนึ่งอ่ะอีกฝั่งหนึ่งไกลๆเลย
ตัวอะไร
วู้
โอเคพี่มันกำลังไปหาพี่ละ
ฝั่งไหนวะ
เสียงอะไรวะ
พาไปที่ก้น
ว้าว
เอาพี่อย่าแตกนะกุญแจกุญแจกุญแจสีแดงพี่อยู่กับพี่นะ
โอ้ no พี่ปีนขึ้นไปละพี่ปีนขึ้นไปละ
โอ้ no
ผมไม่ได้เก็บมานะ
ปีนขึ้นไปละ เออรอดพี่
ผมไม่ได้
เจ
รอดพี่รอด
เก็บมานะ
โบ ทางไหนพี่ทางที่เอาชีสอันเดิมเหรอ
หนูมันบั๊กหรือไงวะโอ้โอ้โอ้ เฮล ทีม
เจอทาง
หนีละ
วิ่งจะครบทุกแมปแล้วเนี่ย
โอ้โหแม่งมันดักมันดักเกิดเลยอะเจอกุญแจแดงแล้วบ๊ายบายโอ้ข้างในนี้มีไม้ด้วยไปทำอะไรวะ
ได้เก้าอันอ๋อ แค่สีเขียวเอ้ยตรงที่มันปีนข้างบนมันทำอะไรได้วะพี่
อ๋อปีนขึ้นไปเพื่อที่จะไปผ่าน puzzle อะไรสักอย่างนึงอะเฮ้ยหนูเป็นไรวะ
หนูก็เป็นหนู
เนี่ยดูดิ แม่
อ๋อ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  no
ดูดิ อืม
โอ้ปากกลัวมันคือยากแค่นอก
เฮ้ยโอ้อะไรอะวะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดินถือกุญแจแล้วก็ล่อตีนชิบหายเลยน่าน่าจะใกล้สู่ขีดละเฮ้ย
โอ้
อ้าวทำไมโดนปิดอ่ะ
ไม่ทัน
พี่โดนขัง
พี่ได้ยินเหรอ
เอากุญแจเปิดอีกรอบนึงพี่
นี่น่าจะทำ puzzle หรือเปล่า
ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้มันให้เวลาผมในการไป
นี่ทำไมหน่อยพี่โดนขัง <laughs> กูเบิกดูเปิดแล้วประตูเปิดแล้วในทางไหนเนี่ยทางไหนที่มันเป็นกุญแจสีฟ้านี่
ไอ้ทางที่ไปเอากุญแจสีเขียวมันจะมีบันไดอะ
ใช่ นี่รู้ได้ไงคิดตัวป่ะนี่
รูดผมเก็บมาเมื่อกี้นะเอ้าเก็บชีสละผมชนะแล้วเนี่ยแล้วให้ไปไหนต่อวะ
โอเคพี่ผมขึ้นมาละผมขึ้นมาละในที่สุดผมก็
มาทางไหนวะ
ไอ้ safe zone เปลี่ยนไปว่ะ
รอดจากไอ้เฮียนั่น ไอ้หนูเฮียนั่นสักที
เฮ้ยนี่ไม่ช่วยเลย
ที่แม่งโดนขังอยู่
เย้พี่อยู่ไหนวะตอนเนี้ย
ย่องกุญแจสีแดง
ไอพี่ผมเปิดพี่นะผมเปิดพี่ละ
โอ้โหโดนต่อหน้าต่อตา
ผมเปิดไปแล้วออกมาออกมาพี่ออกมา
พี่ออกมาแล้วพี่ออกมาตั้งนานแล้วโก้พี่กำลังอ้า
ออกมาดิ
กูจะไม่ยอมทำใหม่รอบที่สองแน่เลยบอกเลยจะไม่ทำใหม่แน่ๆนี่จุก
พี่ตายเหรอ
ไม่ตายเฮ้อไก่
พี่ไหนวะพี่อยู่ไหนตอนนี้เดี๋ยวผมไปหา
ไม่รู้ว่าอยู่ในห้องกลางๆห้องนึงอะ
ห้องไหน
จะไปรู้เออมันก็สีเหมือนกันหมดนี่เนี่ยเป็นรูปชีสอะ
<laughs>
รูปยังไงอะจี๊ดเป็นไงจี๊ดแบบว้าว
มันมีรูด้วยนะ
พี่ได้ยินเสียงหนูไหม
จะยิน
นั่นแหละโอเคเดี๋ยวนั่นแหละ
เสียงหนูเหรอพี่อยู่ตรงกุญแจสีเขียวละพี่กำลังปีนขึ้นไป
พี่ตรงไหนวะ เดินไปขึ้นไปเลยอ่ะ
ปีนขึ้นไปแล้วไปไหนต่อ
ผมกำลังไปหา
มีแต่โต๊ะ
เอาว่าพี่
ก็มีแต่โต๊ะอ๋อเห็นละเห็นละเห็นละ
เออนั่นแหละมีชีสไหมมีชีสไหมมีชีสไหม
โอเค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 สามสิบ
พี่อย่าเพิ่งกดนะอย่าเพิ่งกด
กดแล้ว
ตามมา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 พี่พี่ตามมาตามมา
ไปไหนโก้ไปไหน
ตามมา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 ผมจำทางได้เนี่ยผมผมไอ้เอ้ยมันอยู่ข้างหน้า
ก็จะพาไปตายกันหมด
ไม่อยู่นี่เลยฮะ
ได้พี่
ผมผมผมมาเก็บเมื่อกี้เนี่ย
มันมาแล้วพี่ใจข้างหลัง
เข้ามาเข้ามาตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้เอ้ย
เอ้า ไหน
ตามมาตามมาตามมามันมันอยู่ตรงทางบักเน่มันผีมันอยู่ตรงทางบักเน่
ไปไหนล่ะไปไหนล่ะไปไหนล่ะ
เอากดไอ้เนี่ยเนี่ยเข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้เข้ามาตรงนี้
ครบเก้าวันละ
เข้าทำไมอ่ะ
เนี่ยพี่พี่ต้องมาตรงนี้เลยนี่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 โอเคเนี่ยไปเปิดใหม่
เปิดทำไมพี่เอาเข้าไปพี่ไปเอามาแล้ว
อ่ะตอนนี้พี่พี่พี่
ก็พี่โดนพี่โดนขังไว้ในนี้ไงพี่เลยเข้าไปเอาได้
อ๋อเหรอ
อ่า
หนูไม่กลัวแมวเหรอวะ
แล้วพี่
แล้วไปไหนต่อ
ตอนตอนตอนนี้พี่พี่ขาดไอ้ตรงไหน
ครบหมดละเหลืออย่างเดียวคือจะออกไปจากที่นี่ไง
โอเคพี่ตามมาลองนี่ก่อน
มามาหำหำ
มันมันจะมีทางหนึ่งที่มันบอกมันมันจะเปิดอ่ะมันจะมีไอ้เลขที่มันขีดทับกันอ่ะเก้าหนึ่งอะไรสักอย่างหนึ่งทับเก้าอะไรนี่แหละ
หนึ่งเก้าหนึ่งเหรอมันอยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงอ่ะถ้าพี่จำไม่ผิดนะเป็นฝั่งที่เราไปเอากุญแจ
ตัวนี้มีกุญแจ
พี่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 หนูมันมา
วาย เข้าไปข้างใน อึ๊บ
จุกเอ้ยมันจุกได้นะพี่หนูตัวเนี้ย
<laughs>
พี่พี่ออกมาดูดิพี่ออกมาดูอะไร
พี่ว่าเราเข้าไปดีกว่าโก้ปะแล้วก็โผล่อีกฝั่งหนึ่งดีกว่า อะไรคือที่
ตรงนี้พี่หลบสีได้
โอ้โนโก้ลงตายหากันหมด
อ้า
โอ้ตายไม่เป็นไรพี่กุญแจหายไม่เป็นไร
ไอ้
นี่ไงหนีละบาย
มายัง
อยู่ไหนวะ
เห็นได้ยินเสียงเลยอยู่ไหนวะ
เฮ้ยเจอละ รอดละ พี่รอดละโก้บายบายลาก่อน
อะเจอทางออกเหรอ
ไปละ จบละจบละจบละโอเค easy อ่ะ easy ว่ะ
ไปละโอ้ออกละ
easy โอ้ easy
เหี้ย